ไม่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 
อ๋อ
มึงก็พูดต่อดิ
อ๋อ
กูเออเตือนไงเตือนไง
อ๋อ อันนี้เป็นแสดงโอเคป่ะ
เออแสดง
พวกแกมันมีจริงนะเว้ย ระวังนะเว้ย
ไม่เป็นไรเราไปกันต่อ
อีค่าเสียแล้วอะ
ครับก็เพื่อนคนแรกเตือนเพื่อนคนที่สองว่าเฮ้ยกูรู้สึกแปลกๆว่ะ
ไอ้แท็กกูรู้สึกแปลกๆว่ะ
ทำไมมันน่ากลัวจังวะ
ทำไมมันน่ากลัวจังวะเพื่อน
เฮ้ยมาแล้ว
อันนี้พี่กิจเคยโดนนะ
แต่ว่าด้วยความที่พี่กิจเคยโดนฮะ
มันมีคนเคยเจอไหมตรงเนี้ย
อะไรนะ
ฮะ
มันมีคนเคยเจอไหมตรงเนี้ย
วิว่าเพิ่งเล่นเกมผีกลัวอยู่เลย
เราต่อเราต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่เอา
โอ๊ยไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ต่อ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 แต่ว่าด้วยภารกิจที่สำคัญเพราะคิงแมนไม่เคยทิ้งภารกิจไว้ข้างหลัง
ใช่อย่า
เขาจึง
โอ้ย
เดินเข้าไป
เออ
โอ้ตาเกือบบอด
กลัวไง
อ่ะต่ออ่ะเขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปในที่แห่งนั้นช้าๆเขาค่อยๆเดินไปตามแถวเก้าอี้ที่วางเรียงอยู่อยู่ถึงเจ็ดถึงแปดร้อยตัวเขากำลังเดินหาจากนั้นเขาได้ไปหยุดที่เก้าอี้ตัวหนึ่งซึ่งเขาพบว่าเฮ้ยมีของที่เขากำลังตามหาอยู่ใช่ในจากนั้นเขาก็หยิบของชิ้นนั้นขึ้นมาแล้วเขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆตอกแตกตอกแตกเขาเดินไปหยุดที่หอหน้าประชุมและเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีรุ่นพี่เขาคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีคนนั่งยองและจ้องมองเขาอยู่จากชั้นสองอันนี้อัน
พักหนึ่งพี่เตยด่ากู
อ๋อ
นี้ไม่เพื่อนไอ้ชั้นล่างเพื่อน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อะ
อ่ะเขาด้วยความที่เขารู้เขาเลยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปที่ตรงนั้นเพื่อนหนึ่งและเพื่อนสองจึงเลือกที่จะไปที่ชั้นด่านฟ้าก่อนเป็นที่แรกเนื่องจากเพื่อความสบายใจของทั้งคู่ทั้งสองเดินขึ้นไปอย่างช้าๆโดยที่มีเสียงรอบๆกังวานอย่างนี้อ่า
กูบอกนะกูเริ่มหลอนแล้ว
มีนิดหน่อย เขาเขาเดิน
มันมีจริงเนี่ย
เขาเดินขึ้นไปอย่างช้า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ๆแล้วเขาพยายามหาตรงตู้แอร์ชั้นดาดฟ้าแต่ว่าเฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์ไปขึ้นอยู่ข้างๆอ่ะ
ฮะ
ก็บอกว่ามันมี
เฮ้ยกลัวกูกลัว
แต่ไม่เป็นไร
จริง มันมีจริง
เราถ้าเราไม่ทำอะไรจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริงมันมีจริง
เขาเดินขึ้นไปช้าๆแล้วเขาก็ค่อยๆหายไปพี่พี่ผมมองไม่เห็นพี่ ทุกคนผมโดนพี่แกล้ง
มันเป็นจริง
อ่ะเล่าต่อ
ไม่เคยเห็นแล้ว
เขาจากนั้นเขาหาไม่เจอของชิ้นสุดท้าย เขาจึงรู้ได้ว่า โอเค ของชิ้นนี้แหละพี่เขาคงแอบอยู่
ไม่เคย
เคย
ตรงที่ที่เคยเจอ เขาจึงค่อยๆเดินย่องไป กับเพื่อนสองคนด้วยเทียนเล่มเดียวที่กำลังจะหมดลง
ปีก็ได้ อ่ะมันก็เข้ามาอยู่นะ
เขาย่องอย่างช้าๆ ตอกโดยที่มีเสียงเดินตามหลังเข้ามา
ผมก็เออ
ตอก แตก ตอก แตก ทั้งสองคนหวาดกลัว ระแวง และพยายามมองไปด้านหลัง แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขา
จริง
เขาเดินไปหยุดตรงที่ เคยมีเรื่องเล่าว่ามีคนนั่งยองอยู่ และพยายามจ้องมองเขา เขาเดินไปปุ๊บ เพื่อนคนแรกพยายามหาของอย่างเต็มที่โดยคิดว่า โอเค มันคงเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว เราทำภารกิจให้จบ และเราจะได้กลับอย่างมีความสุข แต่เรื่องราวกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเพื่อนคนที่สองเริ่มสะกิดเพื่อนคนที่หนึ่งช้าๆ แล้วบอกกับเขาว่า เฮ้ยมึง รีบๆหน่อยได้ไหม กูรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วว่ะ แต่ด้วยความที่เพื่อนคนที่หนึ่งเป็นคนที่รั้น และไม่ยอมฟัง เขาจึงหาของต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความมุ่งมั่น แต่ที่ไหนได้ อยู่ดีเพื่อนคนที่สองกลับเขย่าตัวเขาแรงขึ้น และบอกเขาว่า เฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว แต่ในขณะนั้นที่กำลังหาอยู่ ก็มีสายของรุ่นพี่โทรเข้ามา ว่า เฮ้ย ถ้าไม่ไหวอะทุกคนรีบลงมานะ เรายกเลิกภารกิจกันก่อนได้ ไม่มีปัญหา อ่ะ ด้วยความที่ตอนนั้นเพื่อนผมกลัวมาก และสายตา ที่เห็นก็คือเหมือนคนที่เจออะไรบางอย่าง ตอนนั้นเราเลยรีบลงไปกัน ด้วยเทียนแค่เล่มเดียว ที่กำลังจะโดนนิ้วแล้ว
น่ากลัวนะถ้าถ้าเห็นในกล้องนี่มันน่ากลัวนะน่ากลัวนะ
เออ เขาเดินลงไปด้านล่าง เพื่อนคนที่หนึ่งได้ถามกับคนที่สองว่า เฮ้ย เมื่อกี้มึงเจออะไรวะ ทำไมมึงถึงดูกระวนกระวายจัง
มันไม่น่ากลัวหรอกพี่
แต่เพื่อนที่สองกลับทำหน้าตาเสีย
ทำไม ต้องดูสูมีน้อง
และพูดให้ฟังว่า ตอนนั้นน่ะ ตอนที่กำลังหาของชิ้นที่สองอยู่ ตรงที่พี่เขาเคยเจอ
ปลาปลา
ตอนนั้นน่ะ กูมองออกไปทางฝั่งขวา แต่กูกลับเห็นผู้หญิงชุดสีแดง
ห้าแล้วพี่
ที่กำลังยืนอยู่กลางเวที มองคนดูรอบๆตัวต่าง
ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่บินไป สองเลยบอก
โดยลักษณะ ผู้หญิงชุดสีแดงนั้นใส่เดรสสีแดง ผมสั้น แต่ว่าหน้าม้าของเธอ กลับบังสายตาของเขาอยู่
ว่า
และเขาก้มหน้ามองช้าๆ จากนั้นเขาก็หันฮึบ อ่าโอเค หมดเวลาละ <laughs> ก็เป็นว่าก็เจอผู้หญิงชุดเดรสสีแดงครับไม่มีอะไรมาก ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไอ้แท็กเล่าแล้วมันขนลุกอะไม่รู้ทำไม
ไปจ้ะ
แล้วแบบเสียงรถรถขับ
น่ากลัว
ไปจ้ะพี่
เย้จบแล้วจบแล้วทุกคน เย้ไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์ ถ้าชอบใจเราสามารถกดได้ที่
เถอะ
แท็กพิมพ์ The Ghost and Family <laughs> yeah ครับผม ครับไปแล้วบ๊ายบายทุกคนไปทำภารกิจต่อละ <laughs> มาแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก
นี่ก็มาแน่กูก็ดู
กลัว
ไปประจับ
เมื่อกี้น้องจะหันมาหวัดดีนึกว่าเราจะกลับ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายเราต้องหันมาแบบนี้
อย่าอย่าครับอย่าครับพี่
อันนี้คืออะไร
เชิญจ้ะ
ไปเร็วจ้ะ
ชนท่าจ้ะไปจ้ะ
ไป
ไป
ต้องกดเหรอ
พีพีไปไปไปพีไป
ไปทำงานก่อนดีกว่าอู้หูใช่ใช่ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน